ห้าอันดับ agent ที่ดีที่สุดใน Varorant อันดับห้า ไซเฟอร์ ไซเฟอร์เป็น Sentinel ที่ดีที่สุดในเกม เพราะมี skill กล้องที่ใช้มองหาศัตรู อันดับสี่ เลน่า เลน่าเป็น duelist ที่ดีที่สุดตัวหนึ่งในเกม Varorant เพราะมีการยิงที่แม่นมากที่สุดในเกม อันดับสาม นีออน นีออนเป็น agent duelist ที่ดีที่สุดตัวหนึ่ง เพราะมี skill วิ่ง อันดับสอง โยรุ โยรุเป็นหนึ่งใน duelist ที่ดีที่สุดของเกม เพราะมี skill warp ที่ใช้หลุดออกจากสถานการณ์อันตรายได้ อันดับที่หนึ่ง agent ที่ดีที่สุดใน Varorant ฟีนิกซ์ ฟีนิกซ์เป็น agent ที่ดีที่สุดใน Varorant เพราะมี skill heal ที่สามารถช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีม หรือ skill flash ก็ตาม